วันนี้เราก็จัดอบรม ดีไซน์ความสุขสไตล์มหาวิทยาลัยวัยทีนหรือ Happy U for Teen into Design นะคะ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้เนี่ยเราก็จัดขึ้นเพื่อให้นิสิตนักศึกษาของภาคีเครือข่ายมหาวิทยาลัยแห่งความสุขจากทั่วประเทศนะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วม ได้มีพื้นที่ในการแสดงไอเดีย แสดงความคิดความคิดเห็น หรือพัฒนาแผนที่คิดว่าตรงใจกับเพื่อนๆนักศึกษามากที่สุดนะคะ
จุดประสงค์นะคะที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะเสริมสร้างทักษะนะคะ soft skill ให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนนำความรู้เนี่ยค่ะไปเหมือนกับ บอกต่อน้องๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับYou Happy นะคะ ก็มหาวิทยาลัยเราก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้นักศึกษานำกลับไปเป็นโครงการเพื่อที่จะสนับสนุนนักศึกษาต่อค่ะ
ส่วนหนูในฐานะที่เป็นรองนายกสโมสรด้านกิจกรรมนะคะ ก็อยากพากิจกรรมแบบนี้มีความสุขหรือความอบอุ่นแบบนี้นำไปให้กับมหาวิทยาลัยได้ ทำกิจกรรมแบบนี้ร่วมกันอีกด้วยค่ะ
ก็สำหรับผมก็ชอบ session ที่เป็นดูแลใจอย่างไรในวันที่ใจหมองหม่นนะครับ ก็ เป็น session ที่ทำให้ผมได้ตระหนักถึงการที่กลับมาดูแลหัวใจของตัวเองครับ เรียนรู้วิธีที่จะรับฟังโดยที่ไม่ต้องตัดสินคนอื่นนะครับ แล้วก็รู้จักที่จะประเมินตัวเองประมาณตัวเองว่าสุขภาพจิตเราตอนนี้เป็นแบบไหนครับผมว่า คือสุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันเป็นต้นตอของความสุขครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้นำที่จะดูแลหัวจิตหัวใจเราตรงนี้ได้ แล้วเราสามารถที่จะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรช่วยคนอื่น ในการดูแลสุขภาพจิตได้ ผมว่ามันจะทำให้ภาพรวมความสุขของมหาลัยดีขึ้นแน่นอนครับผม
ถ้าที่ชอบที่สุดเลยสำหรับตัวโก้นะครับโก้ชอบ section ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอนผลิตสื่อครับเพราะว่าในฐานะที่เราเรียนนิเทศศาสตร์ด้วย เราก็เลยชอบที่จะดูในเรื่องของการผลิตสื่อแล้วเราก็ได้ไอเดียต่างๆได้รู้เทคนิคใหม่ๆ ในการที่เราจะไปผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆครับ
สำหรับ section ที่ชอบนะคะก็คือสุขภาพดีลดหวานมันเค็มนะคะที่ชอบ section นี้เพราะว่าชอบการที่เราไม่ต้อง หยุดหรือแบบว่าไอ้นี่ไปในทันทีค่ะเราสามารถลดลงมาหรือไม่ต้องกินคลีนบางคนแบบว่าอย่างหนูไม่ค่อยชอบกินแบบว่ากินคลีนกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบกินแบบปกติค่ะแต่ก็คือลดปริมาณลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรารู้ว่าแบบถ้าเราจะลดหวานมันเค็มอ่ะเราไม่ต้องเหมือนหยุดไปเลยสิ่งที่เราชอบเหมือนเรามีความสุขกับการกินอย่างเงี้ยค่ะ
และที่สำคัญส่วนสุดท้ายก็คือเราให้นักศึกษาเนี่ยได้ มีส่วนร่วมในการคิดและพัฒนาแผนและกิจกรรม เพื่อสร้างเสริมสุขภาวะในกลุ่มนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยของเขาเองได้ด้วยค่ะ
ของผมก็ยกตัวอย่างมหาลัยผมที่ทำโครงงานในวันนี้ก็คือเป็นโครงงานการเปิดไฟเลี้ยว ที่ทำโครงงานนี้ก็คือว่าอยากให้ นักศึกษาทุกคนแล้วก็ บุคคลทั่วไปหรืออะไรเงี้ยได้มีวินัยในการใช้รถใช้ถนน มีวินัยมากขึ้นในการแบบเปิดไฟเลี้ยวจะได้ลดอุบัติเหตุขึ้น เพราะว่าอุบัติเหตุในตอนนี้ในเกิดในมหาลัยมันมีเยอะ เรามองเห็นในความสำคัญตรงนี้ครับ
สำหรับกิจกรรมที่พวกผมทำในโครงการนี้นะครับ จะมีโครงการที่ชื่อว่า Happy Space Less Smoke นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้าง มิติด้านสุขภาพของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับ ในหัวข้อเรื่องการลดการบริโภคบุหรี่นะครับของนักศึกษาในมหาลัยนะครับ โดยเราจะจัดโครงการที่เกี่ยวข้องกับการอบรมให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับผลกระทบของการสูบบุหรี่ แล้วก็จะเชิญวิทยากรนอกหรือผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีประสบการณ์ในการเลิกบุหรี่มาเล่าประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมนะครับ รับฟังนะครับ
ก็หลายหลายอย่างอยู่นะครับก็เช่นแบบว่า อย่างเช่นยกตัวอย่างการทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมอย่างเงี้ยก็คือผมคิดว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมน่ะคือทุกคนอ่ะสามารถ มีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นได้ enjoy กับเพื่อนในกลุ่ม แบบในกลุ่มต่างมหาลัยในกลุ่มมหาลัยเดียวกันอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับผมก็คือแบบว่า จากเครียดๆอยู่มาเจอเพื่อนต่างมหาลัย enjoy อะไรกันแบบนี้ก็คือแบบทำให้เรามีความสุขแล้วก็ happy ขึ้นครับ
ก็ผมคิดว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างความทันสมัยแล้วก็สร้างความคิดไอเดียใหม่ๆจากวัยรุ่นครับที่มีการนำความคิดที่แบบมีรูปแบบใหม่มีการเสนอไอเดียใหม่ๆ
ความรู้สึกที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ใช่ไหมครับก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับตอนแรกก็ยังคิดว่าเราน่าจะ เหนื่อยเราน่าจะนอยแต่พอ
เหนื่อยนิ่ง
ใช่แต่พอเราได้เข้ามาเจอท่านวิทยากรเจอพี่ๆสตาฟต่างๆนะครับก็รู้สึกว่ากิจกรรมนี้สนุกมากๆแล้วก็มีประโยชน์มากๆด้วย
สนุกมากๆ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆค่ะ กับน้องๆ กับพี่ๆ ไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปค่ะ
รู้สึกดีมากเลยครับก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วความสุขในมหาลัยเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะสร้างได้เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะผลักดันได้แล้วก็ได้รับรู้ว่า ความสุขในชีวิตมหาลัยมันสำคัญขนาดไหนนะครับ
Happy ครับมีความสุขอันนี้จากใจนะครับ
ดีใจครับที่ได้มาในเข้าร่วมโครงการนี้ครับเพราะว่าโครงการนี้นะครับที่เปิดดูหลายๆเปิดดูวิดีโอหลายๆรอบนะครับก็คือเหมือนว่า มันไม่ได้พัฒนาแค่มหาลัยมันพัฒนาตัวเราเองด้วย
ความรู้สึกของหนูนะคะก็คือหนูอยากกลับไปแบบว่าดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็นอนให้ไวขึ้นแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นเพื่อแบบว่าดูแลสุขภาพของตัวเราเองแล้วก็ให้บอกครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆด้วยค่ะ